โมโนทอกเออ
โอ้ย อ้าเชี่ย
อัด อัด
โมโนทอก
นี่ก็พบกับชาว
ฟักไอดิ้ง
เอ็ม สาม พี อย่าง
เอ็ม ที พี
อ่า เอ็ม ที พี ทุกๆคนนะฮะ อันนี้ก็อยู่กับพวกผม
ฉันจะรุยไฟ
กับผมเจสันนะ แล้วใครอะตากล้องไม่ไม่แนะนำตัวเลย
กับผมมิสเตอร์แพนด้าฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับ
อ่าฮะวันนี้เรา
อีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเงียบอะไป เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ฮะ
Don't touch
มึงอะ
Don't touch กู
ชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อผมมาลองเย็ดเอ้ย มายองเนสครับคุณ
โอเคครับวันนี้
ทำไมกูรู้สึกตัวกูเตี้ยๆวะ
อ่า ทาง Steam เขาใจดีแจกเกมนี้มาให้ทุกคนเล่นสองวัน
เอ้ยโอ้ยใช้ทำไมวะ
สองวัน อะไรไม่รู้แต่กูไปก่อนละบาย
เตะกระโดดเตะกระโดดเตะ
แซมบีแม่งถือมือเปล่าเลยเว้ย
เฮ้ยแซมมี่แซมมี่แซมมี่
อย่างแต่
แซมมี่มาดูดิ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 
เฮ้ย อ่าแฉลงใช้ได้
เอ้ยดี
กดบีครับ
สกิป
It might be worth speaking to Harlow.
สกิด
She seems to know all about the island.
อืม เดี๋ยว ยิง flare gun เล่นแป๊บ
แล้วกระสุนนะคุณ
She seems to know all about the island.
ไม่อย่ายิงฉัน
ปืนมันบักบักไงไม่รู้ ไอ้นี่
อ่าเยี่ยม
I need your help. If I can electrify
เอาผมก็ไปรับ quest มั่วเลย เฮ้ย
things will fly.
แต่อันนี้ได้ mod เว้ย รู้สึกว่าจะเป็นแบบดาบสายฟ้าอะไรอย่างงี้ด้วย ไม่เอาดีกว่า งงมีคน ข้อเสนอดีกว่านี้
Finding a boat is probably the smart thing to do.
ขอไปหาแบบ
But we should stock up on supplies first. I mean, who knows how long we'll be out there fighting those things.
ไอ้เนี่ย โอ้โห
Can you bring me a few things?
วินาทีที่ฉันนั้นมีเงิน เออเออเออ
ไอ้นี่ควงอะไร เฮ้ย
It might be worth speaking to Harlow. She seems to know all about the island.
เนี่ยครับ ตรง นี้ครับมันเป็นพื้นที่สีแดงครับคุณ
I need your help.
รับ quest จากชะนีนี่ครับคุณ
นอ มันต้องรับฝากของ
Finding a boat is
บริการใหม่ฮะ
ตอนนี้ไป เอ้ย เมื่อกี้เราเอาอะไรไปมั่งวะ
ผมมีระเบิดโมโลทอฟสองอัน
มี แข่งกับผมเปล่า ปาระเบิด
ไม่ ว่าไงกัปตัน ทำไมตัวกูเตี้ยๆนะ
ไม่เห็นมีอะไรทำไม่แพนด้านี่ก็เงียบ เอ้ย fast travel ไป
อ๋อ
ของแบบแรก
โอ้โหจะฟาดไปไหนอีกคุณ
ไปรับ quest เร็ว แต่ซอมบี้มันโหดอะไอแพนด้าปรับระดับดิ
อืม ปรับไงวะแป๊บนึง
ไม่ทันแล้วคุณ
แม่ง แม่งมาถึงหาเลเวลผีแม่งสามสิบ ยากไปไหนวะ
ผมว่ามันน่าจะตามคุณนะ
ยันหน้า ยันหน้า
โอ้ยได้ของดี
ยันหน้า
นี่ครับตามมาครับผมรู้ทางผมชำนาญแล้วครับ เชื่อผมครับ นี่ครับโดดลงทางนี้ครับ แล้วก็โดดข้ามตรงนี้ครับ นี่ไงเราเห็นซอมบี้ตัวแรกแล้วเดี๋ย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 ว
ขี่รถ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 
นี่
เออรอด้วย
เอาซอมบี้ตัวนี้ก่อน ผมขับเอง เชื่อเชื่อในการขับรถของผมครับ เดี๋ยว ซอมบี้ตัวเนี้ย
เฮ้ยโหใครขับวะ
หัวหลุดหัวหลุดหัวหลุด
เดี๋ยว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 ใจเย็นนะใจเย็น
ก็คุณไม่ยอมตีซอมบี้คุณโดของอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ มันขึ้นไงวะ
เดี๋ยวเป็นไรเนี่ย เนี้ยจะทางลัดอ่ะ
ไป ไปไป
เออ
เอ้ยรถบินรถบินเอา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถเหิน
เป็นไร
เอาบัก
เป็นไง
บัก
ช่วย
เช็ด
ไป
อ้าวเฮ้ยมันหงายรถ
ติดต้นกล้วยด้านหลังอะคุณ
ออกไปเอาคันนั้นไหม
ไปเตะต้นกล้วยดิ
ออกไปเอาคันนั้นไหม
ไปเอาอื่นมา
ออกไปเอาคันนั้นไหม
ไปเตะ แป๊บนึงรอก่อน รถแม่งเต้นบีบบ๊อบ
อย่างปลัน
เอาเอาเอา
มาติดเนี่ย
ดันดัน ดัน
สปริง
บอกให้คุณไปถอยรถครับคุณ
รถสปริงอ่าได้ได้แล้ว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 
รถสปริง ขับดีแล้วขับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้ให้เขาขับกันให้เขาขับกัน
กระโดดข้ามได้
ทำไมกระโดดข้ามไม่ได้วะเอา
ได้ได้
เอา
เอาไป
เฮ้ยรอได้เขาเดินมาขับมาก่อน ขับได้อะได้ได้ได้โอเค่
อ่าใช เอ้ย
เฮ้ย
ขึ้นรถเดี๋ยว
เราติดอะไรเอ๊ะ
โอ้
ไม่
โอ้ โอ้
ไม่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 แหมจะพีเคเหรอคุณ
ไม่
ไม่ได้แดกก็เออ
โอ้
ไม่นะไม่
โอ้ หลับแล้วเขาหลับเขาตายแล้วเฮ้ยเอ
ไม่
อเออ
Help me do it help me up
เหยียบ เหยียบครับ
เขาตายแล้วปะไปรับเขา
อ้าว
เอาเขาอยู่ไหนอ่ะ
แต่ว่าจะไปรับที่ไหนล่ะครับ
ชนซ้ำมามาขึ้นรถขึ้นรถเอาเราก็นึกว่าอยู่ข้างล่าง อยู่นะเว้ยยังมี flare gun อุ๊ยตัวระเบิด stealth stealth
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
stealth stealth ผมขึ้นที่สูงให้
หามึงจะทำเสียงน่ากลัวทำไมวะ
อ้าวชิบหาย
ชิบหายมาตามมาแล้ว
เอ้ยตรงนี้มีถังระเบิด
ขึ้นก่อนครับ
ช่วยด้วย
แซม
ช่วยด้วย
เออถังระเบิด
ช่วยฉันด้วยนาย นายนั่นแหละเออช่วยฉันด้วย
โอ้ยเหนื่อยแป๊บเหนื่อยแป๊บ
ไม่ช่วยทำมาหากินเลย
ควางระเบิดไฟไปแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย ไม่ ตายแล้ว เออ
ตายอย่างจ้า
ไม่ เออ
โอ้ทำไมตายบ่อยจังพวกคุณนี่
โอ้คุณปล่อยฮีโร่ตายไงเนี่ย ยัยยัย อ่ะ
เย้เย้
แต่ว่าด้านในแคมป์ก็ทำอะไรกันเนี่ย
เย้เย้เย้
ยัยยัยยัย
ผมมา ออก โอ้ยตัวครับ มันครับได้เหมือนเดิมวะ
เขาพูดเพราะ อ่าได้มีสับหมูมาแล้ว
ไม่เห็นมีอะไร เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนเอง
โหอะไรระเบิดอะครับ โห
ข้างบนอาจจะถัง
ไม่งี้ เรื่องนี้เรา จะไม่ยุ่งนะครับ
มีเรือไฟฟ้ามาว่ะ โอ้ยผมตกครับ โอ้ยจะตายห่าแล้วจะไม่ทน จะไม่ทน ไอ้ห่าเปิดฟูลี่ใช้แค่สองตัว
โอ้โอ้เลือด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  energy drink energy drink
เอนจิตเรง
ฮ่า เยอะอะตรงเนี้ยช่วยหน่อย มี energy ไหมจะตายห่าแล้ว ผมเป็นพระเอกของงานนะ
ไม่ครับ ก
ไปทางไหนเนี่ยซอมบี้ก็อยู่ตรงเนี้ย
ค้นหาค้นหา
ำรอบแล้ว
เร็วช่วยผมเร็วสองตัวผมไม่ไหว
ลา ไม่เป็นไรผมปาโมโนทอปไปช่วย
โอ้ยผมจะตายห่านแล้วเนี่ย โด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  ข้างบนนั้นมี energy drink อ่ะ
กูทนไม่ไหวแล้วปรับเป็นคีย์บอร์ดเหมือนเดิมดีกว่า
เฮ้ยอย่าโดไม่เอาไปละ
อ๋ออะไรเหรอ
คุณแค้นผมขนาดไหน
เปล่าว่าผมไม่ได้แค้นนะคุณซอมบี้เพียบเลย
โอเค มันให้ไปหาเรือใช่ไหม
ว่าผมเจอผีใน Left four Dead อะคุณ
นะ
เนี่ย หันมาเดี๋ยวครับผมอยู่ด้านหลังคุณอะ
แทง
อืม
มานี่ดีกว่าเราไม่ต้องไปสนใจนกกาเลย
ไปแล้วบาย หลังจากพยายามความพยายามของเราเราก็ได้เรือแล้วนะครับคุณผู้ชม
รู้สึกว่าเห็นศพ
เฮ้ย
ทางไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะดึงผมไปแดกแล้วคุณทุบทุบนะใช้ได้อยู่
อะไรอะไรอะไร
ฮะ
ทางไหนวะรู้สึกว่าจะต้องตรงไปกดแมปดูแป๊บ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปตอนนี้อย่าเพิ่งไป
อะไรดึงไปแดก
คุณครับมันว่ายมาแล้ว
ตอนนี้ เอ้ยดูดูถ้า
หันไปดูด้านหลังเนี่ย
ฮะ
ขับนะกดอื่นนะ
ทำไมถ้าขับไม่ปิด
แป๊บนึงขอดูแมปก่อน
ไม่มองไปทางไหนคุณเนี่ยถ้าขับเอ้ยตามมาด้านหลังแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็ว
เดี๋ยวทางตัน
เออ
อ้าว
ไม่ไม่นะไม่
นั่นนะขับขับเข้าอุโมงค์ไงเข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์
มั่นใจในการขับ ได้
ขับกลับหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยบอก โอ้ย กูจะได้พูดเนี่ยวันเนี้ย
ไม่
โอ้
ตรงไปครับตรงไป
ว่ามาพูดอะไร
แล้ว แล้วแล้วกูเป็นตัวอะไรวะเนี่ยแม่งแม่งเล่น Dead Island กันอยู่
ก็ไม่โหลดมาไง
อะไร
ก็ไม่โหลดมา
ทางไหนวะ
โหลดทำไม
เข้าเมื่อกี้มีอุโมงค์อยู่อะ
ไงนี่ไง
ขวามือครับตรงรูปธงสีแดง
คงดุงดุงแดงอะไรประมาณ
ไม่ไม่
ใช่ไหมเนี่ย
ไปเข้าอุโมงค์กันอะ
อุ้ยไม่
อุโมงค์หน้าอุโมงค์หน้าอุโมงค์หน้า
ตก
เลี้ยวขวา
โอ้ยมันโอ้โหทำไมไม่วิ่งเร็วยัง
งั้นแป๊บนึงขอดูแมปก่อนก็แล้วกัน
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เดี๋ยวขวาแล้วคุณเดี๋ยว
เฮ้ย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเชื่อผม
ขวามาตาม ตามตามมาแล้ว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 อุ้ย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 เจ็บเจ็บ
เฮ้ยไม่ใช่คุณกลับ
ซื้อไหมเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ทำไม
ซื้อไหมเนี่ยเกมเนี้ยซื้อเปล่า
ไม่แค่นี้กูก็จะยิงตัวตาย
โหลดฟรี
มันทางไหนนะ
งั้น
เมื่อกี้เข้าอุโมงค์เมื่อกี้ไม่ได้เหรอ
ไม่เห็นอุโมงค์ไง
ไปละ
ถอยหลังถอยหลังก่อนกลับหลังกลับหลัง
แม่งซอมบี้แม่ง
อะไรวะ
เดินน้ำแม่งไม่ได้ว่ายน้ำ
มีหน้าที่ขับผมไม่มีหน้าที่ต้องรู้ทาง
เดินตรงไปตรงไปดิตรงไป
โอ้ย
ตรงไปตรงไป
ถอยแล้วครับคุณ
เชื่อผมอะ
ตรงไปตรงไป
ไปทางนี้ไป
ตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
มัน จะไปโผล่ไหนวะ
อย่าเพิ่งหยุด
ตรงไปลองไปดูตรงไปแล้วเลี้ยวขวา เออนั่นแหละ น่าออกมาแล้ว ตรงไปตรงไป
ตามใช่เปล่า
สละเรือ ไปมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ขวาขวา
Here all my life and I've never seen the water this high before.
วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว
ไปทางไหนต่อวะ ตรงไป
ตรง
ไปครับคุณไป
เห็นคนข้างหน้าสองตัว กระโดดงาบคุณดิ
ไม่ไม่ไม่
นี่เปล่าวะ
ไม่อยาอยา
เดี๋ยวขวา
เอ้ย เอ้ยเลี้ยวขวาถูกแล้ว
เดี๋ยวขวาเร็ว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 
ต้อง เอาเรือไปทาบ อะไรวะ
อย่า
อันนี้ก็มีอีกลำหนึ่งนี่วะ
โอ้โห
โอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปไปไป
เยอะคุณเยอะ
ลงลงลง
โหเยอะอะเปิดฟูลี่ดิใครสักคนอะ กดแซดอะ <laughs> ตัวม่วง
ฟูลี่คืออะไรวะ
เดี๋ยวเขานอนแล้ว
บวกแบบเบอร์เซิร์กอะ
อ๋อ ด้านหลังนะ
เฮ้ยตัวระเบิด
แม่งตามมาเป็นขบวนเลยไม่รู้ละกูไปละบาย
บายบายอุ้ยระเบิด ช่างแม่ง
เราจะ stealth
ขอคนนี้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 ก็
เราจะ stealth
เฮ้ยมันจะระเบิดแล้ว
<laughs> ตากล้องเขาก็สวยไปเลย
จบแล้วจบแล้ว
ครับ
ไม่รู้อะผมไปแล้ว
เราเจอจุดเราเจอจุดหมายของเราแล้วแล้วคุณเจสันเขาไปไหนครับ
ผมไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วยเออ
เร็วเร็วเร็วตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เฮ้ยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
คุณไปไหนครับเนี่ยวงวงวง
ฮะ
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
วงกลมอยู่ตรงนี้ แค่นี้มึงก็ต้องขึ้น
เฮ้ยข่าวเข้าไม่ได้
อ่าใช้ได้ อ่าผ่านแล้ว
สเปคบาร์ดี
จบ
อะไรเนี่ย
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยอะไรแม่งยาอียาอียา
แน่นี่แน่แน่
โอเคครับแค่นี้แหละครับ ขอบครับ
ไม่นายจะไปไหนอ่ะเจสัน
เออ
บ๊ายบาย
กลับบ้าน
ไม่
กลับบ้านมันติดอะไรเอ้ยจะหนีหนีพวกแม่งนี่ฮะ
บ๊ายบาย เวียนหัวโอ้จะอ้วก
บ๊ายบาย
จริงๆนะ
โทเลครับ
โอ้
อุ้ยเยอะอะ
energy หมดอ่ะ